อุ้ยว่าอยากไปช่วยเขา
แคมป์คนงานก่อสร้างที่หลักสี่
หรือจะไหวเหรอ
ที่ก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อ
ไหว
เดินยังทำไม่ไหวเลย
สงสารพวกเขาอะหรือว่าทำกับข้าวไปแจก
หรือว่าทำกับข้าวไปแจ ก ภารกิจในวันนี้ก็คือการทำอาหารมาแจกนะคะ ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน ทั้งแคมป์คนงาน ผู้ที่เดือดร้อนจากพิษโควิดในครั้งนี้นะคะ โรงพยาบาลสนาม ผู้ป่วยที่ไม่มีเตียงหรือว่าอะไรที่หรือว่าขาดการช่วยเหลือตัวเองได้ วันนี้นัทและที่
เย้
มาผิดคิว วันนี้นัทและที่บ้าน
เย้
จะมาทำกับข้าวนะคะ ไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
ครับ
ไป มาว่ามาทำอะไรอร่อยสุด
เอาแกงเขียวหวานนั่นแหละ
งั้นวันนี้จะขอสูตรมามาด้วย
โอเคได้
วันนี้ใช้กะทิต้องใช้กะทิสดมันถึงจะอร่อยแล้วก็หอมด้วย
หอม
พี่คั้นให้ดีๆนะเอาหงกะทิมันๆนะ
มา อีเป็นอายุเท่าไหร่เองหรือไปเรียกอีคุณพี่
พ่อแม่สอนมาว่าไม่ว่าเด็กแล้วอะไรเราเชิญเขาเราต้องเรียกเขาใหญ่เกียรติ
งั้นเรียกอัวว่าอะไรเรียกอัวว่าอะไร
พี่นัท
ว่าถามจริงๆนะแต่งตัวมาเดินตลาดมันเวอร์ไปไหม
ไม่เวอร์
เนี่ยมันเห็นนม
เห็นนมสิดีมีของดีต้องโชว์
โอเค ตอนนี้วัตถุดิบพร้อมนะคะ เราก็จะกลับบ้านไปทำกัน โอเค ไปทำกับข้าวได้
เฮ้ย แล้วจะมองเห็นไหมล่ะ
โอเค ใส่ถุงมือด้วยนะคะมาม
โอเคได้ค่ะ
ไปค่ะ
นั้น
เด็ดโหระพา
มาใส่แล้วแบบผมมาก็ไม่สวยอ่ะ
อาม่า เพื่อความปลอดภัย เพื่อความสะอาด ถ้าเราทำกินเองในบ้านเราไม่ต้องใส่ แต่อันนี้เราทำไปให้เขา วันนี้ยอมผมพังไหม
ไม่ยอม
ยอมสิ
ยอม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 
เพื่ออะไรคะ
ทำข้าวไปแจก มะเขือนี่ต้องหั่นสี่แล้วก็แช่น้ำเกลือ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ดำ
เขาบอกว่าหั่นสี่คือทำขายหั่นสองคืองานวัดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมบางทีเขาหั่นสองอ่ะ
เขาขี้เกียจนะคะ
ฮะ
แต่หั่นสี่มันจะสวยหั่นสองมันไม่สวย
อ๋อหั่นสองมันใหญ่ไปหอมไม่มีกฎตายตัวนะคะ เอาเป็นว่าบ้านดิฉันกินยังไงก็ทำแบบนั้นนะคะ <laughs> จริงๆตอนแรกอาม่าจะทำแกงเขียวหวานมะเขือเปราะลูกชิ้นปลากายใส่เลือด
แล้ว
นี่ก็เลยเถียงอาม่าว่าอาม่าปกติเขาไม่ใส่เลือด อาม่าบอกว่าอะไร
ไก่ถึงใส่เลือด
โอเค
แต่ว่าเป็นปลากายไม่ใส่
โอเค จริงๆมันมีกฎตายตัวไหมทุกคนบอกหน่อยว่า อะไรมันต้องใส่อะไรอะไรห้ามใส่
แกงเขียวหวานร้อนๆปลาไก่ถุงละ20นะคะ
ฮะขายถุงเท่าไหร่นะมา
20ค่ะ
โอ้ตาย
ขาดทุนก็ขายค่ะเพื่อให้น้องประชาชนกินค่ะ
งงวันนี้เราแจกฟรีหรือขาย
วันนี้แจกฟรีค่ะ
แจกฟรีค่ะวันนี้
โอ้ยอีกปี2 ปีหรือไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย
โอ้ยอย่าแช่งดิ
ก็หรือพูดไปเรื่อยแล้วว่า
ทำเสร็จก็6 โมงเช้า9 โมงหมดแล้วไม่มีแรง
ขายหมดเหรอคะ
โอ้ย6หมด
ได้ขายไหมเนี่ย
แต่ไม่ใช่ขายหมดค่ะ
อ๋อ
พูดเล่นว่า6หมดไม่พอขายซะด้วย
โอเคบ้านนั้นนี่คือขายข้าวแกงมากี่ชั่วอายุคนน่ะ
2 โคตร
แม่หรือขายข้าวแกง่
แม ไม่เคยขายแม่แต่ก่อนนี้แม่ซักผ้ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วไม่เห็นมันทำเลดีอ่ะมาเลยลงไปขายนี่ตอนเช้าจะขายกับข้าวนะ18
มาหลบกล้อง
อย่างหมดในถามหมวยลงมาหมวยมึงจะลงมาเมื่อไหร่ตักไม่ทัน
แล้วถ้ายุคนี้ขายอ่ะ
ขายไม่ได้ยกนี้ขายแล้วก็เจ๊ง
ฮะแล้วทำไงอ่ะ
รอมันออกไปก่อน
ใคร
ไม่อยากพูดทุกวันนี้ก็ทำให้คนอื่นลำบากมาก
คนนั้นแหละ
โอ้ มาจะเที่ยงแล้วเร็ว
อุ้ยมาไม่ทันอ่ะ
ทุกคนหิวแล้ว
มาไม่ทันขอกำลังเสริมหน่อยสิ
กำลังเสิร์ฟ
มาแล้วค่ะ
มาค่ะช่วยกันทำเร็วๆเร็วๆ
ฉันมาแล้ว เลิก
อีโก้ไปปอกไข่มาโขกพริกแกงเดี๋ยวนี้
เธอ ไป
เร็วเดี๋ยวนะนั่ง up story รอ
ไปปอกไข่
เรื่องไข่ไว้ใจโก้ ที่เราเลือกเป็นไข่ต้มนะคะก็เพราะว่าไข่ทอดเนี่ยมันจะยมไม่รู้ว่าเขาจะกินตอนไหน และด้วยผลบุญในวันนี้นะคะก็ขอให้เจอหมอหล่อๆมาเป็นผัวสักที
ไม่กลัวเปลืองชิ้นใหญ่ๆ ใส่ไป หลังจากทำเสร็จนะคะ เราก็เริ่มทยอยแพ็คไม่มีใครรับเลย เราคลิปมันก็จะเป็นพูดแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เริ่มแพ็คลงกล่องแล้วนะคะซึ่งมีข้าวมีไข่นะคะเราก็จะแยกถุงแกงไว้เพราะถ้าราดไปเลยเนี่ยมันจะไม่ work เนาะ
แก
ว่า
ว่าเท่านี้ไม่พอคนหรอก
ระดับนี้สะบัดแปรงแจกทันทีแค่นี้มันไม่พออยู่แล้วนะก็เลยไปสั่งร้านอาหารแถวบ้านนะคะซึ่งเป็นร้านที่ทำอร่อยมากแล้วขายดีมากแต่พอเจอพิษโควิดไปเจ๊เล้งถามหา
เล้งฟง
ก็เลยไปติดต่อไปแล้วว่าแบบพี่หนูอยากทำอาหารน่ะไปแจกบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็คนที่เดือดร้อนจากพิษโควิดเขาเลยบอกโอ้โหเดี๋ยวพี่ช่วยทำก็เลยสั่งเพิ่มไปอีก400 กว่ากล่องพอยัง
หรอ โอเครวมวันนี้ก็ประมาณเกือบ500กล่องเหรอ
500ได้
เลิศ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ทำตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 3โอ้ยเกือบตาย
เกือบตายเลยเหรอแม่แต่วันนี้สุขใจไหม
ไม่ตอนแรกเอาไก่20 โล
เนาะ
ต้องไปอีก 35 กิโล
เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้ทั้ง โรงพยาบาลสนามนะไปให้หมอแล้วก็เอาไปให้แคมป์คนงานที่เขาทำงานไม่ได้เนาะแล้วก็เอาไปให้คนที่เขาเดือดร้อน ดีไหมแม่
ดี
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะแม่เนาะเคยมีคนสั่งกับข้าวเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยดิ ดีใจ
โอเคไหมแม่ดีใจเนาะ
ดีใจ
เนาะหนูก็ดีใจ
แต่ทำไม่ไหว
แล้วถ้าสั่งอย่างนี้อีกเอาไหมแม่ไหวไหม
เอา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ทน
เหนื่อยก็ทน
ได้ตังค์
ต้องขอบคุณคุณแม่คิดราคาพิเศษมาก
พิเศษ
ตกใจเลยแม่เหลือกำไรไหมเนี่ย
ไม่เหลือไม่พอ ไม่พอจริง
ไม่พอแล้วเราจะทำทำไม
ก็ ทำไปเผื่อสงสารก็ให้มั่งแล้วกัน
ทำบุญด้วยกันเนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วมาใหม่นะ
ได้ค่ะ ลำบากมากไหมคะ
ลำบากค่ะตอนนี้ก็ กักตัวกลับมาก็เชื้อก็ตายไปแล้วแต่ว่ากำลังเดินเรื่องเอกสารทำงาน
คือเราจะทำงานได้ก็ต้องทำเอกสารกลับไปใหม่อะค่ะ สู้ๆนะคะ บางมื้อก็ไม่มีกินเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่บางมื้อก็ไม่มีอันนี้คุยตรงเลย
ค่ะ
ให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอให้รอดปลอดภัยเหมือนกัน
โอ้เช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะผมยินดีฮะ ช่วงนี้ที่โรงพยาบาลยุ่งมากไหมคะ
มากเลยค่ะคือพยายามขยับเตียงนู่นนี่นั่นเพราะว่าอย่างน้อยคือถ้าเราขยับได้เราก็มีเตียงรับคนไข้เรื่อยๆเนาะแต่มันไม่ค่อยมีเตียงเลย
แต่ตอนนี้คือเตียงหายากเลย
เตียงเต็มตลอดเลยด้วยซ้ำต้องพูดอย่างนี้เลย
ยังไงพี่ๆด่านหน้าก็สู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะ
น้ำใจคนไทยไม่หายไปจริงๆ
เย้สำเร็จแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ก็คือการทำอาหารมาแจกนะคะ ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันทั้งแคมป์คนงาน ผู้ที่เดือดร้อนจากพิษโควิดในครั้งนี้นะคะโรงพยาบาลสนามผู้ป่วยที่ไม่มีเตียงหรือว่าอะไรที่หรือว่าขาดการช่วยเหลือตัวเองได้ และสำคัญที่สุดก็คือด่านหน้าของเรานะคะ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็พี่ๆหมอพยาบาลเนาะสิ่งที่นัททำวันนี้จะบอกว่ามัน happy หลายอย่างมากหนึ่งคือทำให้นัทกับคนในบ้านเนี่ยได้มีกิจกรรมทำร่วมกันเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุขมัน happy เพราะไม่งั้นบางทีดูแต่ข่าวโควิดก็เครียดมองหน้ากันก็เครียดแต่วันนี้มันได้ทำอะไรร่วมกันมันก็แบบอมยิ้มขึ้นมาแล้วนัทก็ยังได้ช่วยร้านค้าชุมชนแถวบ้านนะอีกเพราะปกติช่วงโควิดเนี้ยเขาแทบจะขายไม่ได้เลยตอนนี้เขาก็ได้ยอดด้วยแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยกันด้วยแต่สุดท้ายอยากจะบอกว่านายก็ไม่สามารถที่จะทำกับข้าวมาแจกทุกวันหรือไปเหมาร้านค้าทุกวันตอนนี้มันก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กันแล้วก็หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นในเร็วๆนี้วันนี้ happy อิ่มสุขอิ่มใจนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันบ๊ายบาย 1 2 3วันนี้นัดและที่มาผิดคิว เทคหนึ่งนัดและที่บ้านวันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ
ไม่มีใครออก
ไม่มีใครออกเลย วันนี้นัดและที่บ้านก็ออกเลยนะวันนี้กูไม่ได้ทำอาหารไปช่วยคนหรอกถ่ายตรงนี้ครึ่งวัน